เอาละพี่ซิดพี่บอยเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม In Silence ที่เราเคยเล่นกันเมื่ออดีตการนานชาติไปแล้วแต่ว่ากูไม่น่าจะได้ลง channel นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีเป็นด่านของForest ก็คือเป็นด่านป่านะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราเข้ามามันเป็นด่านใหม่ก็คือเป็นด่านหิมะแล้วก็กูก็ไปปรับระดับของmonster ให้มันแบบว่าดุร้ายมากขึ้นนะวันนี้เดี๋ยวก็จะมาดูกันซึ่งเบเกตก็เคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมน้องฮะเพราะว่าเองไม่มีเกมแต่ว่าพวกเรามีกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเก๋าเกมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนึงว่าเก๋าหรือเปล่าไปพวกเรากดเลยพี่ให้พิมพ์กลับ
ใช่
Ready
พังตัวเพื่อน
บางตัวเงามืด
หาตัว โอ้โหภาพ
โอ้โหแม่งโคตรมืด
อ๋อ
อ้าว yes วิกูมี ability surgeon ว่ะล่าเร็วขึ้นนะ โอ้ escape all hunt
นี่ใครกูอยู่กับใครอ่ะ
กด F เปิดไฟฉาย
เราก็อยู่ทุกคนเลยนะ
เราก็อยู่กันครบทุกคนนั่นแหละเว้ย
โอเคโอเค
ไอ้นี่
เราอยู่
โห
ไอพี
กับ
ด่าน
จำได้นี่คือไอพีจำได้กูคือเนี่ยกูคือตัวที่หน้าเหมือนกูเลยอ่ะ
อันนี้กูเอง
<laughs> ล่างหลายปีก่อน
คนไหนที่นั่งอยู่นี่คือมึงอ่ะบอย
ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ผมนั่งอยู่
โอเคโอเค
กูคนนั่งคนนี้กูคนนั่งคนนี้อีกคนนึง
โอเคเบกเอพีเกใส่คนนี้โอเคนี่คือไอพีโอเคไปพวกเรา
มีเวลา15 นาที
เรามี15 นาทีเหรอ
มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้มันมืด ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยเชี่ยเอ้ย
เอ้ยกูเจอบ้านกูเจอบ้านกูเจอบ้าน
โอ้โหพวกมึง
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยกูเผลอวิ่งว่ะ คงไม่เป็นไรแล้วมั้ง
เออกูเจอบ้านกูเจอบ้าน
ไหน ไหนพี่อยู่ไหน
กูเจอบ้าน
นี่ไงเห็นกูยังเห็นกูยังกูเจอบ้านกูเจอบ้าน
อ๋อนี่ไงแค่วิ่งไปดูบ้านเลยนะ
วิ่งเข้าไปเลยเออวังนะ
วิ่งเข้าไปเลย
วัง
ไปเกมเขาไปเลยเออ
วังนะคนอื่นซวยด้วยนะคนอื่นซวย
วิ่งเข้าไปเลย โอ้เหม็นน้ำมัน
เออเราเหมือนต้องหาให้รถป่ะ
นี่เอ้ยนี่ใครวางอ่ะ
หุ่นนี่หุ่นนี่หุ่น
ฮะแล้วทำไมมันหายไปแล้วอ๋อมันคือหุ่นไว้สำหรับวางล่อมันป่ะ
เก็บได้เก็บได้
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มันใช้ยังไงอะ
กดเลขไงเลขเห็นไหมเห็นในเลข
กดในเลขก็มันกดวางไม่ได้
กูมีกับดักหมีแล้วนะ
อ๋อ
เฮ้ยพวกเราระวังหลงกันนะกูบอกไว้ก่อน
นี่ไง กูอยู่กับมึงอ่ะเอ้าชิบหายละ
ไป ไป
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจหมด
อ๋อ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
แม่งโผล่ข้างหลังกูเลยอ่ะเอ้ย
โอ้มันอยู่ข้างหน้าเรามันอยู่ข้างหน้าคุยมาเร็ว
แม่งหันมาเจอเลย
โยงโยงโยงตามมาตามมาตามมา
แม่งเอ้ย
นี่มันวิ่งมาวิ่งมันวิ่งไหนอ่ะ
ไม่รู้ล่ะเดิน
มันไปหาใครอ่ะ
แต่มันกด search
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
มันเป็นเสียงกด search
เชี่ย เงียบมากเลยเกมโคตรเงียบเลย
ใครอ่ะไอ้ใครอยู่ในบ้านไอ้พี่เหรอ
กูอยู่ในโรงงานอะ
มันอยู่กับมึงมันอยู่กับมึงอยู่ป่ะ
ผมเนี่ย
หายไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นไปชั้นบนไหมน่ะมันบันไดอยู่
ไอ้เหี้ยพี่
ไปขึ้นวิ่งขึ้นชั้นบนเลยวิ่งขึ้นชั้นบนเลย
เราจะวิ่งเหรอ
วิ่งขึ้นไปเลย
มันอยู่แถวนี้
ไปมาแล้วมาแล้ว ใครวะใครวิ่ง
ไปขึ้นชั้นบนกัน
แล้วมันอยู่ข้างบนนี่มันจะขึ้นข้างบนตามมันไปทำไมเล่า
ปลอดภัยนะ
หามัน
กูกลัว
หามัน ไอ้ไผ่ ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนเร็ว หนีเร็วเข้า
ไปเลย ทำไมภาพกูเบลอวะโอเค เชี่ย
มันวิ่งมันวิ่ง
แม่งเอ้ย เฮ้ย
ปิดไฟฉาย
โอ้ยกูอยู่นิ่งกูอยู่นิ่งกว่า
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันได้ยินเฉยๆเออเปิดไฟฉายเปิดตลอดได้เลยไฟฉายอะ
มันที่ยินเฉย พี่มีอยู่แถวเรา
บุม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 
ฮะอะไร
บุมเราย้ายบ้านกันไหม วะ
โอ้ไม่จริงพี่ผมทำศพตก จะมาหาเรา
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
เราย้ายบ้านกันเลยบุม
กูอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่บนดาดฟ้า
อยู่ข้างล่าง
มันบอกให้เราหาฮอหรือว่าล่ามันน่ะเจอฮอไหมดูดาฟ้ามีฮอไหม
บุมกูจะไม่อยู่แล้วนะ
อยู่หลังใครไม่รู้บูมมะเนี่ย ข้างหลังอ่ะ
ไม่รู้
ไม่นี่ผม
โอ้ยวิ่งตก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 อยู่ในบ้านเนี่ย
นี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่นี่ผม
ไม่เกี่ยวอะไรจะตายเหี้ยไม่แม่กูข้างหลังกูไอ้สัตว์เอ้ย
ดูผม
พี่ไปแล้ว
ไอพี่ตายแล้ว
พี่ไปแล้ว
เหี้ยแม่งอยู่โผล่หลังกูเสียงโคตรดังเลย ที่ตกใจชิบหายกูเป็นหนูที่จีจี
กูไม่กล้าลงไปแล้วเนี่ย
ลงมาบุ้มกูอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยทุกคนเตรียมตัววิ่งผมจะยิงผู้
อ๋อโอเควิ่งไปหลังมึง
ยิงดิ
จีจีจี
ยิงแล้วไปเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ให้กูเห็นพวกมึงด้วย เรียนเลย
หนีเร็ว
ไปไปหลังมึงแล้ว
เชี่ยกูมาอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่คนเดียว
กูย้ายบ้านแล้วกูย้ายบ้านแล้ว
แตกกลุ่มกันเร็ว
แต่กูกันแล้ว
เฮ้ยมันอยู่โรงงานมันอยู่โรงงาน
เชี่ยเกมไม่โคตรเครียดเลย กูเครียดไปหมดแล้ว
พี่มันวิ่งมามันวิ่งยังพี่มันวิ่งยัง
เออมันอยู่ในโรงงานแหละข้างล่าง
มันเดินแต่มันวิ่งมันเดินแต่มันวิ่ง
ไม่รู้
แล้วมันเดินอยู่แต่มันวิ่งอยู่ละ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
หายละมันมาหากูแน่เลย บุกตายเลย
ทำเป็นไม่รู้ไม่
เฮ้ยแม่อะไร
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
มันจะไหนกู
มันอยู่หน้ากูเมื่อกี้มันวิ่งมาหากูด้วยคนเหี้ยเลย กูลุกขึ้นเดินไม่ได้เลยเมื่อกี้มันวิ่งมากูลุกขึ้นเดินแล้วมันเดินมาด้วยก็เหี้ยเลย
กูได้ยินเสียงมันเดินอยู่บนดาดฟ้าโรงงาน
นี่ศพใครวะ
กูด้วยเนี่ย
หาหอบนดาดฟ้าเปล่า
เชี่ยหาเหี้ยอะไรไม่เจอเลย
เฮ้ยจะบนดาดฟ้านะ
จี
เฮ้ย
เฮ้ย
จีจี
โอ้โห
ไอพี่ ไอพี่ลาตาตุย
น้ำบูมน้ำบูมน้ำบูม
โอ้โหตัวจีหัวใจครับโลก ไม่อยากเล่นแล้วอะ ไม่อยากเล่นแล้วเว้ยเครียดว่ะเชี่ย
ผมวิ่งล่อแล้ว
คือมันมีแค่โรงงานแล้วมันมีโรงงานเดียววะข้างนอกไม่มีอะไรแล้วอะ
ต้องมีที่อื่น
ดูในแผนที่อ่ะมันจะมีโรงงานใหญ่ๆอยู่เห็นปะ
ไหนอะเพจที่
แผนที่อยู่ไหนอะ
แผนที่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาไม่เห็นเลย
คนตายไม่มี
เอากูเห็นอยู่คนเดียว
คนตายดูเลย
เฮ้ยกูอาจจะไปดูฮอให้มึงได้นะ
เออ
เฮ้ย
มันวิ่งอยู่รอบโรงงานตอนเนี้ย
เฮ้ย วิ่งผ่านกูไปด้วยกูเหี้ยเลยกูเปิดไฟฉายใส่มันเมื่อกี้
เฮ้ยกูเจอฮอ
อยู่ไหน
ไหน
ลงมาหน้าโรงงานนี่กูมาหน้าโรงงานเดี๋ยวกูจะวิ่งนำไป
กูไปได้ก็เหี้ยแล้วมันอยู่เช็ดกูมากเลยเนี่ย
จีด
นำไปเลยพี่
ไหนมันอยู่ไหน
จีด ชั้นล่างยืนเฉยๆไปเกตเดี๋ยวมันมารอเพื่อนยืนเฉยๆมันไม่ทำอะไรหรอก
ชั้นล่างใช่ไหมกูโดดไปแล้วกูโดดแล้วนะกูโดดแล้วนะโดดไปแล้วไปแล้วตายซะก็ดีกูตายไปตายเอาไปตาย
รู้อะไร ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ชั้นล่าง
ไหน
เอ้ยบุ้มกูเห็นไฟมึงอยู่เฉยๆนะ
โอเคกูอยู่
วิ่งมาหา
พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
เฉยๆกู
เออกูเจอฮอแล้ว
เฮ้ยกูเจอไอพีแล้ว
เฮ้ยตามมา
ไหนอ่ะ
ไปเกตมานี่ทางนี้หออยู่นี่
กูเจอฮอแล้ว
ไหนอ่ะ
ตามมาเดี๋ยวพี่โดดอยู่เห็นไหม
เฮ้ย
ตามมาพาไปหอ
ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
นี่กูโดดอยู่นี่
เอาวิ่ง
นี่มาดิ
โอ้
นี่หออยู่นี่หออยู่นี่
กูเจอฮอแล้วขาดกุญแจ
หออยู่นี่
ที่ไหน
ขาดกุญแจ
เอาต้องหากุญแจด้วยจะไปได้เลย
น้ำมันกุญแจ
ว้า
อ๋อเจอแล้วเห็นรอแล้ว
น้ำมันกุญแจเสร็จไปเก็บไปหากัน
ไปเลยบูไปเลย โอ้กุญแจด้วย
เฮ้ยมันต้องหาเศษเหล็ก4 อันกุญแจอันหนึ่ง
แล้วน้ำมันไอพี่ไปไหนแล้ววะ
โอ้ มึงจะประกอบฮอบินเหรอ
เราวิ่งหาไหมวิ่งแบบวิ่งเลย
มันวิ่งมาแล้วใครก็ไม่รู้
ไม่หวาดกลัวเลยทั้งนั้นไม่หยุดวิ่งด้วยไม่สน ไหวเลย
จิจา
จีจีจี
ไอ้พวกมันอยู่ไหนวะกูอยากจะตามดูชีวิตพวกมันนะพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนวะพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ผมอยู่ในโรงงาน
โรงงานก็เก่าเข้าไป
ว่าหุ่นยังไงไม่เก็บว่าหุ่นยังไงอ่ะ
กับผมจี
เฮ้ยหุ่นร้าย ไหนวะมึงอยู่ไหนกันอ๋อนี่
โอ้นี่ศพกูเลย
เฮ้ ยซีศพไปบูมด้วยเหรอจีจีจี
จีจี มันเกตก้มหัวมาดิ
เฮ้ย
ขอควบคุมหน่อย
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเสียงออกมาในหูฟังเลยก็เหี้ยเลยน่าจะตกใจนะ ตกใจมากเลยยังไงวะ
หนาวตายดิ
มันต้องวิ่งหาบ้านเว้ยไม่ใช่มาโรงงานวิ่งหาบ้าน
มันไม่มีมันมีที่ดีเลยโง่
มีหลายที่เลยเป็นหนูกูเห็นทุกที่เลยบูเห็นป่ะ
ใช่กูเห็นทุกที่เลยมีเยอะไปหมดอ่ะ
หรอ
ใช่แค่พวกมึงไม่จับจุดและลิ้มรสมัน กูลิ้มรสไปแล้วเมื่อกี้
วู้
ไอ้กระโดดอย่างนี้เลยอ่ะโอ้นี่คือแคมป์อะไรอ่ะแคมป์อะไรมีปืนเปล่า
ไหนอะบ้านเนี่ยจะแคมป์
เออใช้ปืนได้นี่
ไหนอะบ้าน
ยิงโดนเปล่าอีกเรื่อง
ไหนบ้านมึงวะ
มันอยู่รอบนอกอ่ะแบบต้องออกมาจากเขตโรงงานก่อน
เฮ้ยกูเจอไอ้นี่กูเจอรหัส
รหัสอะไรไอ้พีกูว่าการมาเดินขอบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ แบบเดินเฉยๆไม่ต้องเครียดไอ้เหี้ยไปเกมไม่ยอมนอกแบบเลยไอ้เหี้ย
ผมหาบ้านอยู่
ไอ้บูมบูมมาหากูหน่อย
ว่าหาก็ไอ้เหี้ยกูหามึงเจอที่ไหนเล่า
กูเจอตู้อะไรไม่รู้ว่า
เออตัวนั้นมีปืนตัวนั้นมีปืนบอย
ใช่ตู้นั้นมีปืนเว้ย
เหรอเดี๋ยวกู
ใช่
มันต้องหารหัสจากหลายๆที่อะมารวมกันเว้ยมันจะมีรหัสติดอยู่กับกำแพงอ่ะ
ลองสุ่มละ เดี๋ยวกูลองสุ่มแล้วกันกูลองสุ่มแล้วกันรหัสนี่เลย
กูยืนอยู่หลังมึงเนี่ย
ผมต้องไปตู้นี้แน่เลย
อ้าว
ไอ้ตัวนี้แหละ
เนี่ยมาเจอพี่บอยแล้ว
อ้าวใส่รหัสผิด
เอ อผิดพลาด
มันมาแล้ว
มันไม่มาหรอกเว้ยมันไม่รู้เรื่อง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 
ตาย
กดรัวๆเลยกดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
มันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เออก็รู้ๆเลย
รัวๆเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูนี่1 1 1 2 1กูว่าใช่ ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันยังไม่มามันยังไม่มาเอาเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้
เออ
บอยมีเวลาเยอะมันยังไม่มามันยังไม่รู้เรื่อง
แล้ว
โอ้ยโดนแดกหัวกากเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันวิ่งมาแต่ไกลเลยก็เหี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งมาอย่างกะทีเล็กเลยไอ้เหี้ยบอย
หัวหลุดเลย
ไอ้เหี้ยบอยจะกดอยู่ไหน แน่จริงมาดิมาดิวะ
ก็มันไม่เห็นล่ะไม่พี่มันยังไม่มาก็กดสุ่มรหัสไปก่อน
กูเห็นมันวิ่งมาตั้งนานแล้ว
ก็กูเห็นวิ่งมาแต่ไกลเลย โอเคพี่ซิดพี่บอยเบกกี้ก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการวิทยทีวีและก็เกม In Silence ของเราวันนี้โอ้โหก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่ากลับมาเล่นกี่ทีกูรู้สึกกดดันมากเลยด้วยคือแบบถ้ามันเป็นเกมที่เราเล่นกันทุกวันทุกวันซ้ำๆมาคือมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายเข้าใจป่ะพอเรารู้แก้วแต่เพราะว่าแบบทุกอย่างใหม่หมดแล้วกลับมาเล่นใหม่คือมันกลัวหมดทุกฝีก้าวคือการระวังตัวไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็เดินจังเลยไอ้เหี้ยวิ่งจังเลยแม่งมันดูดมาเลยก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะครับพวกเราทุกคนก็ขอขอบคุณขอบใจกับแต่กินน่าจะได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ใช่
ตาย